นี้เราก็มาผัด พริกลูกชิ้นกันเลยนะคะ เราก็ผัด เอาพริกลงมาผัดนะคะกับน้ำมันนะคะ ผัดพริกให้หอมๆนะคะ เราก็ผัดพริกไปเรื่อยๆนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำไว้นะคะ แล้วก็ผัดพริกไปเรื่อยๆนะคะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาใส่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดลูกชิ้นกับพริกที่เราตำไว้นะคะ ที่เราผัดไว้นะคะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้ลูกชิ้นสุกนะคะ เครื่องปรุงนวลก็จะเตรียมไว้แล้วนะคะ นวลก็จะผสมไว้เลยนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอย มีซอสนะคะ มีผงชูรสนะคะ มีรสดี มีน้ำตาลทรายนะคะ นวลก็จะผสมกันไว้แล้วนะคะ นวลก็จะเติมลงไปเลยนะคะ ที่นวลผสมไว้แล้วนะคะ อันนี้คือที่นวลผสมไว้แล้วนะคะ เครื่องปรุง นวลก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้ลูกชิ้น ให้เครื่องปรุงรสได้เข้ากับลูกชิ้นนะคะ แต่ลูกชิ้นก็จะสุกมาแล้วนะคะ อันนี้นวลก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ พอลูกชิ้นสุก ได้ที่แล้วนะคะ นวลก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ เราก็จะผัดต่อไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ผัดใบกะเพรานะคะ อันนี้นวลก็จะปิดไฟแล้วนะคะ นวลก็จะผัด เพราะว่าใบกะเพราก็จะสุกง่ายนะคะ ผัดไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็คือสุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือหน้าตาของผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นของนวลนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาผัดพริกลูกชิ้นนะคะ